มันมีอาการเจ็บเข่าเจ็บเข่าเหมือนมีอะไรเข้าไปแทงในหัวเข่าอะค่ะ
ว่ากระดูกทับเส้นย่างบ่ได้ละจ้ะ
ค่ะ
ย่างบ่ได้ทรมานอยู่ตั้งโดนไปหาหมอหมองหันหมองนี่ก็ฉีดยาฉีดหยังก็บ่เซาก็บ่ไข้
ค่ะ
ปวดหลังและ ลงขาไปลงเข่านั่นอยู่ที่เข่าเลยครับ
ค่ะพ่อ
ปวดหลังร้าวลงขาปวดมากปวดเดินไม่ได้
ค่ะ
หมอนรองกระดูก
ค่ะ
ทับเส้นประสาท
ค่ะ
ปวดขาหลายได้ห้องได้ไห้ เชิงขางตลอดมือตลอดมาเป็นเดือนแล้วจ้า
ก่อนที่จะเจอดีบูนมีอาการปวด ตามขาเนี่ยตามหัวเข่าเนี่ย
ปวดหลังยืนนานๆหรือเดินนานๆปวดหลังแล้วก็จะลงขา แล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนเดินต่อไม่ไหวละมันจะล้า
คุณพ่อทำอาชีพอะไรคะ
ทำสวน
ทำสวนทุเรียนใช่ไหมคะคุณพ่อค่ะก่อนที่คุณพ่อจะได้มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยคุณพ่อมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดหลังร้าวลงขาปวดมากปวดเดินไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอ ฉีดยา ฉายเอ็กซเรย์ เพราะว่าหมอนรองกระดูก
ค่ะ
ทับเส้นประสาท
ค่ะ
เพราะว่าต้องผ่า
ค่ะ
ก็ ว่าจะผ่า พอดีมา เจอผลิตภัณฑ์นี้เลยสั่ง มันปวด นอนไม่ได้เลย ไปเข้า MRI นอนหงายไม่ได้ เขาวางยาสลบฉีดยาหลับ ไปเข้า MRI ได้
ค่ะ
เขาบอกต้องผ่า มัน หมอนรองกระดูก ทับเส้นประสาท และที่ปวดอย่างอื่นนะมันอาจจะเป็น ผลในการที่เราเป็นที่กระหลังนี่แหละแล้วมันอักเสบลงไป
ค่ะ
ก็ ถ้าถามจะผ่าไหมก็บอกเดี๋ยวยังไม่ผ่า
ค่ะ
แล้วก็ดีมาเจอ
ผลิตภัณฑ์
นี่แหละ
ก่อน ค่ะ
แต่ผมก็ว่าดีเนี่ยเพราะผมกินแล้ว ผมทำงานได้มั่งอ่ะจากทำอะไรไม่ได้เลย จากนอนหงายไม่ได้นอนตะแคงไม่ได้นอนได้อยู่แค่ท่าเดียว คือนอนตะแคงข้างซ้ายแต่อย่างเดียวพลิกไปไหนก็ไม่ได้ปวด ก็เดินได้ดีตอนเนี้ย
ตอนนี้เดินคล่องแล้วนะคะคุณพ่อว่าไปสวนทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวัน
ค่ะ
ว่างต้นปีฮะน่ะ
จ้ะ
แม่เกิดอุบัติเหตุเรื่องขายของตะกอนนั่นอาชีพขายของมันเห็ดของหนักบัดนี้ไม่เห็ดของหนักแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ ไปหาหมอหมอก็เลยบอกว่ากระดูกทับเส้นย่างบ่ได้ละจ้ะ
ค่ะ
ย่างบ่ได้ทรมานอยู่ตั้งโดนไปหาหมอหมองหันหมองนี่ก็ฉีดยาฉีดหยังกับบ่เศร้ากับบ่ไข้สั่งเพิ่นย่างละกอง อันผงกับอันเม็ดย่างละกองมากินกินแล้วก็รู้สึกว่าสีไข้ๆตีงคิงได้พริกคิงได้ วันที่นี่แม่ก็เลย เอาอีกรอบสองอีกก็น่าก็เลยว่าอีกรอบสองวันที่นี่ พริกกะง่าย เผลอๆล่ะก็ลุกได้บาดนี้
ค่ะพลิกตัวได้จ้ะ
จ้า มันเป็นหลายแล้วมากินแล้วมันเซาจ้า
พ่อแม่ทานรู้สึกว่า
อ๋อเริ่มแรกบ่จ้า
จ้ะใช่รู้สึก
หมดกล่องหนึงเหรอจ้า
กล่องหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นจ้ะ
หาซองแม่ไข้แม่ตูเบาขึ้น
จ้ะ รู้สึกว่าตัวเบาขึ้นเลย
จ้า
พลิกตัวได้
พลิกตัวได้ตัว
ทำไร่แล้วก็ต้องแบกปุ๋ยให้แฟนหว่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มันมีอาการเจ็บเข่าเจ็บเข่าเหมือนมีอะไรเข้าไปแทงในหัวเข่าอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังพี่เคยไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
พี่ก็หาหมอ หลายเป็นปีอะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะหาหมอกระดูกทิ้ง
ค่ะ
ทีนี้ก็หมอเขาแนะนำให้ผ่า พี่เห็นญาติเขาไปผ่าเลยก็กลัวไงไปเฝ้าญาติอยู่ ก็กลัวมันต้อง พอผ่าเสร็จมันต้องพักผ่อนอีก3 เดือน
ค่ะ
มัน
มันไม่ได้ทำงาน
พักฟื้นไม่ได้ทำงานได้ แล้ว ถ้าเราหยุดไม่ได้มันก็หนักกว่าเก่าอีกอะที่ เห็นญาติเขาที่เขานั่นที่ไปผ่ามานะ
ค่ะ
มันหนักกว่าเก่าพี่กลัวก็เลยสั่งดีบูนทานนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไปหาหมอครั้งนึงก็1,000 กว่าบาท แล้วก็ไหนจะ หมอก็แนะนำให้เราผ่าตัดเปลี่ยนไอ้ข้อไอ้อะไรนะลูกสะบ้าอะไรเงี้ยไม่ มันยังไงอ่ะมันต้องมาพักผ่อนอีก3 เดือนอะไรเงี้ยมันใช้เวลาพักฟื้นนาน แล้วก็
ค่ะ
ไม่ ทานดีบูนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสี่ยงกับไอ้เจ็บตัวตรงนั้น <laughs> คุ้มกว่าค่ะคุ้ม
ไม่ต้อง
นี้มีหมดทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เลี้ยงหอยทำเกษตรกร
ก่อนที่พ่อจะมาเจอดีบูนเนี่ยพ่อมีอาการเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ก่อนที่จะเจอดีบูนมีอาการปวด ตามขาเนี่ยตามหัวเข่าเนี่ยไม่เคยเป็นไม่เคยเจ็บเคยปวดอย่างเงี้ยเกิดมา หลายปีไม่เคยเจอ ยังคิดอยู่จะไปหาหมอดีไหมจะให้ลูกพาไปคลินิก ยังคิดอยู่นั่งคิดนอนคิดมันปวดวันหนึ่งเนาะก็เข้าไปนั่งในบ้านแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ไปเจอไอ้ดีบูนนี่แหละ ที่เขาโฆษณาทางโทรศัพท์แล้วก็ดูทางทีวีบ้าง ก็เห็นบอกว่า ลองดีไหม แต่ตัวเองก็ไม่มีตังค์ด้วย
ค่ะ
เงินเดือนก็600เนาะเบี้ยยังชีพ <laughs> ก็ลองซื้อ ก็มาทดลอง เนี่ยครั้งแรก
ค่ะ
ทดลองครั้งแรกกินก่อนนอน นะเอาน้ำครึ่งแก้วอะน้ำครึ่งแก้วแล้วก็ใส่ลงไปน้ำเย็นๆนะ
ค่ะ
พอกินลงไปโอ้ปวดยิ่งกว่าเดิมอีก ปวดหนักเข้าหนักเข้า พอวันที่สองเอาอีก ซองหนึ่ง ซองที่สอง
ค่ะ
ก็ค่อยๆระคาย จะหาย พอตอนเช้ามาก็หายปวด พอหายปวดก็เอาอีกอันสามน่ะ อันสามก็ไม่เป็นไรนะไม่ปวดไม่อะไรเฉยๆก็ไปทำงานได้ปกติ อันสี่ก็กินลงไปปกติพอมาเจออันนี้ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น
ตั้งแต่หายพ่อก็ไม่ได้ทานต่ออีกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ทานเลยครับไม่ทานเลยแนะนำคนอื่นอย่างเดียว
หยุดมาได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะพ่อ
โอ้มันหลายเดือนเนี่ยแต่สร้างอันนี้นะสร้างกระท่อมเนี่ย
ประมาณสิงหาที่พ่อสั่งนกนะคะ จนถึงตอนเนี้ยค่ะ
นั่นแหละนั่นนวล
ก็คือไม่ได้ทานต่ออีกเลยก็คือหยุดไปเลย
ไม่ ไม่ทานต่อเลย
ก่อนที่แม่จะมาทานดีบูนเนี่ยแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างคะแม่ปวดตรงไหนคะ
ปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังยืนนานๆหรือเดินนานๆปวดหลังแล้วก็จะลงขา ลงขาแล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนเดินต่อไม่ไหวละมันจะล้า
ค่ะ
ผลมันก็มาจากการที่เราตกรถ หกล้ม
ค่ะ
สองครั้งขาเดียวกันเลยขาซ้ายเนี่ย แล้วนั่นแหละพอแก่ตัวมาอายุเยอะแม่ก็มีอาการที่บอกปวดหลัง ล้าวลงขาขาอ่อนแรงเดินแล้วกำลังขาไม่มี
ค่ะ
อย่างเงี้ยทรงตัวไม่ค่อยอยู่เวลาเดินไกลๆแต่ตอนนี้แม่ทานดีบูลแล้วมันรู้สึกดีขึ้น ตอนนี้เดินได้ไกลหน่อยทรงตัวได้
ค่ะ
ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนแล้วพ่อก็เคยปวดหลังมาก่อนเขาก็เลยแนะนำให้ลองทานดีบูลดูว่ามันดี แม่ก็เลยลองมั่ง
ค่ะ
พอกินไปมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นก็เลยกินต่อไปประมาณกล่องกว่าๆก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วก็มาหยุดกิน พอหยุดกินไปได้ไม่นานก็มากินอีก
ค่ะ
มากินอีกเป็นแบบแคปซูล
ค่ะ
กินแบบผงแล้วก็หยุดไปแล้วก็มากินแบบแคปซูลอีกประมาณกล่องกว่าๆก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น ก็หายตอนนี้ก็ไม่ได้กินหยุดไป
ค่ะ
ฉี่นอนเหี่ยวนอนกินข้าวบัดที่นี่มาได้กินยาของเพื่อนนี่ค่ะ ก็เลยดีขึ้น เดี๋ยวนี้ย่างได้ของห้องน้ำเองได้ ไปนั่งข้างนอกไปใส่ได้หมดนะคะปวดขาหลายได้ห้องได้ไห้ถึงขางตลอดมือตลอดมาเป็นเดือนแล้วจ้า พอดีก็พ่อก็เลยไปเปิดพ่ออันผลิตภัณฑ์ดีบูลนี่แหละจ้า
ค่ะ
ก็เลยลองเบิ่งในเปียงยายโทรหาเพิ่น
จ้ะ
ติดต่อขอซื้อยานำเพิ่นในเปียง
จ้ะ
ตาก็เลยวางซี่ก็เลยพากัน เอ้าโทรก็โทรอันแรกก็เอามากล่องหนึ่งสกอนทดลอง
จ้ะ
บัดที่นี่ก็พอดีกินหมดกล่องนั้นแล้วก็ว่าเจ้าของดีขึ้นก็เลยสั่งอีกสองกล่องจ้ะสั่งอีกสองกล่อง
ค่ะ
บัดนี้กินบัดนี้แล้วก็สั่งอีกกล่องหนึงเอ้าบัดนี้ชุดใหญ่สั่งหกกล่องเลยทีเดียว
แม่มาเจอดีบูนี้ได้ยังไงคะแม่ดูจากช่องทางไหนคะ
YouTube นี่แหละค่ะอันนี้โทรศัพท์นี่จ้ะ
จ้ะพ่อเป็นคนดูใช่ไหมพ่อ
จ้าจ้าพ่อเป็นคน
แล้วพ่อก็เป็นคนโทรสั่งให้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
จ้ะ แล้วตอนนี้แม่อาการดีขึ้นยังไงบ้างคะแม่
ก็เดินเนี่ยใส่สี่ขานี่เดินเข้าห้องน้ำได้เอง
จ้ะ
แล้วก็ออกมาเองได้ แล้วก็เดินไปข้างนอก เดินตามถนนไปเรื่อยๆ ทดลองว่าเจ้าของสิแข็งว่า
ค่ะ
แม่นี่ก็ดูว่ามันแข็งขึ้นอาการที่เป็นคือเขาปวด เนี่ยปวดเงาขาลงมาเพียค่ะ ปวดมาแล้วก็ หมอไปหาหมอ หมอก็บอกว่ากระดูกทับเส้นปลายประสาท
คุณหมอแนะนำให้ผ่าไหมแม่
หมอก็อยากให้ผ่าจ้ะแต่ว่าหากว่าท่านได้ว่าดอกก็เลยว่า รอเบิ่งก่อน
นะคะ
ปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังแล้ว ลงขาไปลงเข่านั่นอยู่ที่เข่าเนี่ยครับ
ค่ะพ่อ
ปวดมากแทบเดินไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ฮะ
นอนพลิกตัวไม่ได้เลยนะคะพ่อ
ใช่ นอนหงายไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ตะแคงขวาได้อย่างเดียวตะแคงซ้ายก็ไม่ได้
ค่ะ
ฮะ
แล้วพ่อได้ไปหาคุณหมอไหมคะพ่อ
ไปครับ
ค่ะ
ไปหาหมอหมอที่ไหนว่าดีไปหมด ไปรักษาหมด
แต่ว่าไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ปวดมาก ปวดจนนอนไม่ได้ทั้งคืนอ่ะ
ค่ะพ่อ
ฮะก็เดินทางเข้ากรุงเทพเลย
ค่ะ ไปรักษาที่
ไปรักษาที่กรุงเทพ
หลังจากนั้นเป็นยังไงคะพ่อ
เขาก็รู้สาเหตุแบบไอ้ข้างหลังเนี่ย แบบที่มันกระดูกมันแยกกัน
ค่ะ แล้วก็อะไรนะน้ำใน
น้ำเดินไม่อะไร
ไม่เสมอกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
กระดูกยังไม่ทันเกยกันเขาบอกมันเฉียบพลัน
อ๋อ มันเป็นเฉียบพลัน
นะแต่อีตอนที่ปวดนะปวดมาก ปวดจนแบบน้ำตาจะไหลเลยปวดหัวเข่าเนี่ยสายกล่องสามกล่องเนี่ย ผมว่าผมหายนั่นเลยครับเพราะตอนเนี้ยมันไม่รู้สึกปวดเลย
ไม่รู้สึกปวดเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้พ่อหยุดทานไปได้กี่เดือนแล้วคะพ่อ
2 เดือนครับ
2 เดือน
ฮะ
ค่ะ แล้วตอนนี้พ่อยังได้หาคุณหมออยู่ไหมคะพ่อ
ยังไม่ได้หาแล้วครับ
ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว